เคยได้ยินเรื่องคลองไทยกันไหมครับ นี่คือเมกะโปรเจกต์ในฝันที่คนไทยเราพูดถึงกันมานานหลายสิบปีเลยนะ ว่ากันว่าถ้าสร้างสำเร็จเมื่อไหร่ การค้าโลกอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันดูครับว่า แนวคิดนี้มันน่าสนใจ และมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนกันแน่ คำถามสำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยก็คือ มันจะเป็นไปได้จริงเหรอครับ ที่เราจะสร้างทางลัดให้เรือสินค้าเนี่ยวิ่งเร็วขึ้น ประหยัดเวลาไปได้มากถึง เจ็ด วันเต็มๆ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพฝันของโครงการนี้กันก่อนเลยว่า ไอเดียของคลองที่บางคนเรียกว่าคลองกระ หรือคลองไทยเนี่ย มันมีข้อเสนอที่น่าทึ่งยังไงบ้าง คือคนที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงผลักดันโครงการนี้นะครับ เขาบอกว่าคลองเส้นนี้จะย่นระยะทางเดินเรือจากฝั่งเอเชียไปยุโรปได้แบบมหาศาลเลย คือสั้นลงถึง สามพันห้าร้อย กิโลเมตร ไม่ต้องไปเสียเวลาอ้อมช่องแคบมะละกา ที่นับวันก็จะยิ่งแออัดมากขึ้นเรื่อยๆ แล้ว สามพันห้าร้อย กิโลเมตรที่ว่าเนี่ย มันมีความหมายยังไง สำหรับเรือสินค้าลำใหญ่ๆนะครับ ทางลัดนี้มันคือการประหยัดเวลาไปได้ถึง เจ็ด วันต่อเที่ยวเลยทีเดียว โอ้โห เยอะมากนะครับ แล้วพอพูดถึงเรื่องเวลา มันก็ต้องโยงมาเรื่องเงินใช่ไหมครับ ลองนึกภาพตามนะ เรือคอนเทนเนอร์สมัยใหม่ลำหนึ่งเนี่ย การที่ประหยัดเวลาไปได้ เจ็ด วัน มันหมายความว่าต้นทุนการเดินเรือลดลงไปมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท นี่คือต่อเที่ยวเดียวนะครับ ย้ำว่าเที่ยวเดียว แต่เดี๋ยวก่อน ประเด็นมันไม่ได้มีแค่ผลประโยชน์ที่เราจะได้ในอนาคตเท่านั้นนะ มันยังมีอีกมุมหนึ่งก็คือ แล้วทุกวันนี้ที่เรายังไม่มีคลองเนี่ย เราเสียอะไรไปบ้าง ฝั่งที่สนับสนุนโครงการเขาก็ให้ตัวเลขมาครับ ว่ากันว่าในแต่ละปีเนี่ยประเทศไทยเราเสียโอกาส หรือพูดง่ายๆ ก็คือเสียรายได้ค่าธรรมเนียมด้านโลจิสติก ไปให้สิงคโปร์ปีละประมาณ หกแสนล้านบาท เพราะอะไรก็เพราะว่าตู้คอนเทนเนอร์ของไทยราวๆ ยี่สิบ ล้านตู้ต้องไปวนผ่านท่าเรือของสิงคโปร์ก่อน ทีนี้พอมาดูภาพรวมของเศรษฐกิจแล้วยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีกครับ สไลด์นี้จะเห็นเลยว่าต้นทุนโลจิสติกของบ้านเราเนี่ยสูงถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เลยนะ ในขณะที่ของสิงคโปร์แค่ แปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง โอ้โห ต่างกันเยอะเลยนะครับ เอ๊ะพอเห็นตัวเลขที่มันดูดีขนาดนี้ก็น่าคิดใช่ไหมครับว่าทำไมโครงการนี้มันถึงยังเป็นแค่ความฝันอยู่ล่ะ เราลองมาฟังเหตุผลหรือข้อกังขาจากฝั่งรัฐบาลกันบ้างดีกว่าครับ คือหน่วยงานด้านการพัฒนาของรัฐบาลเคยมีข้อสรุปออกมานะครับว่า โครงการนี้อาจจะไม่คุ้มค่ากับการลงทุน ด้วยเหตุผลหลักๆ ก็คือต้นทุนมันสูงมาก แล้วก็ยังมีข้อกังวลทางเทคนิคอย่างเรื่องระดับน้ำทะเลของฝั่งอันดามันกับอ่าวไทย ที่เขาบอกว่ามันไม่เท่ากัน แต่ว่าพอมีประเด็นเรื่องระดับน้ำทะเลออกมาปุ๊บเนี่ยนะ ฝั่งที่เขาเชียร์โครงการนี้เขาก็โต้กลับทันทีเลย เขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ปัญหาเลย ทะเลทั้งสองฝั่งเนี่ยมันก็คือมหาสมุทรเดียวกันที่เชื่อมต่อกันอยู่แล้ว ความแตกต่างของระดับน้ำตอนน้ำขึ้นน้ำลง มันมีน้อยมากๆ และสำหรับเทคโนโลยีวิศวกรรมสมัยใหม่ที่มีระบบประตูน้ำเนี่ยนะ เรื่องแค่นี้สบายมากครับ แต่ส่วนที่ผมว่ามันล้ำที่สุดของข้อเสนอในยุคใหม่ๆเนี่ย มันไม่ใช่แค่การขุดคลองแล้วจบนะ แต่มันคือไอเดียที่ว่าจะเอาดินที่ขุดออกมาเป็นล้านล้านคิวเนี่ยไปทำอะไรต่อต่างหาก แผนนี้เขาเรียกว่าใช้แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือ Circular Economy ครับ คือเปลี่ยนของที่เหมือนจะเป็นของเหลือทิ้งอย่างดินที่ขุดขึ้นมา ให้กลายเป็นพระเอกในการแก้ปัญหาอีกวิกฤตหนึ่งของชาติเลย นั่นก็คือปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพที่นับวันจะยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ ขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้ครับ หนึ่ง. ขุดดินมหาศาลเพื่อสร้างคลอง สอง. เอาดินส่วนหนึ่งที่ขุดได้เนี่ยไปสร้างเป็นเขื่อนขนาดยักษ์กั้นอ่าวไทย และ สาม. เขื่อนนี้แหละครับที่จะกลายเป็นเกราะป้องกันกรุงเทพจากปัญหาน้ำทะเลหนุนไปได้อีกนานเป็นร้อยๆปีเลย จุดที่พีคที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ การที่เราเอาดินที่ได้มาฟรีๆจากการขุดคลองเนี่ยมาใช้สร้างเขื่อน มันจะช่วยลดต้นทุนการสร้างเขื่อนที่ว่านี้ไปได้ถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คือเหมือนกับยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลย แล้วเขื่อนที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้มีดีแค่ป้องกันน้ำเค็มนะ แต่มันยังจะสร้างอ่างเก็บน้ำจืดขนาดมหึมาขึ้นมาด้วย ใหญ่กว่าเขื่อนภูมิพล ห้าถึงเจ็ด เท่า ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาน้ำแล้ง สร้างความมั่นคงทางทรัพยากรน้ำให้กับทั้งภาคเกษตรและอุตสาหกรรมไปอีกนานหลายสิบปีเลยครับ เอาล่ะ มาถึงตรงนี้ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องวิศวกรรม มันก็ดูเหมือนจะสมเหตุสมผลไปหมดใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายกันดีกว่า ว่าถ้าทุกอย่างมันดูดีขนาดนี้ แล้วอะไรล่ะ คืออุปสรรคที่แท้จริง นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าโครงการนี้มันได้กลายเป็นหมากตัวสำคัญในเกมการเมืองระหว่างประเทศไปเรียบร้อยแล้วครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของไทยอีกต่อไป ลองคิดดูสิครับ ถ้าคลองไทยเกิดขึ้นจริง มันจะไปท้าทายสถานะของศูนย์กลางการเดินเรืออย่างสิงคโปร์โดยตรงเลยนะ แน่นอนว่ามันต้องเกิดแรงกดดันทางการทูต เกิดการล็อบบี้อย่างหนักหน่วง ในขณะเดียวกัน ประเทศมหาอำนาจของโลกต่างก็จ้องตาเป็นมันเลยครับ ใครๆก็อยากจะมีอิทธิพลเหนือจุดยุทธศาสตร์แห่งใหม่นี้ สุดท้ายนี้มันเลยเหลือคำถามที่น่าคิดมากๆเลยครับว่า สรุปแล้วคลองไทยเนี่ยคือโครงการที่จะมาพลิกโฉมเศรษฐกิจของประเทศจริง ๆ หรือมันเป็นแค่หมากตัวหนึ่งในเกมการเมืองระดับโลก ที่ถูกฉุดรั้งไว้ด้วยความสำคัญทางยุทธศาสตร์ของตัวมันเองกันแน่